สวัสดีครับ วันนี้วันที่สามกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับ วันนี้เราจะพามารู้จักตัวนี้ครับ ตัวบอดี้แข็งของตัว Land Cruiser นะครับ เดี๋ยวสะท้อน นี่ประมาณนี้ นี่ ก็ตัวนี้เป็นตัวบอดี้แข็งนะฮะ ของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ ยังไม่ได้ทำสีมานะครับ อันนี้สีที่มากับ จากกล่องเนี่ยก็จะเป็นสี น้ำตาลน้ำตาลอ่อนๆนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็เปิดประตูไม่ได้นะครับ เห็นแบบนี้ก็ดูแล้วก็เฉยๆนะครับ แต่ว่าเวลา ออกมาเป็นคันแล้วเนี่ย สวยนะครับ มันมีมิตินะครับ แต่ว่า อันเนี้ยอันนี้ความยาวความยาวบอดี้ก็ประมาณ สองเอ่อไอฐานล้อเนี่ยฐานล้อสองเจ็ดห้านะครับ ฐานล้อสองเจ็ดห้าก็เท่าๆกับตัว Land Rover นะครับ Land Rover ก็สองเจ็ดห้าเหมือนกันเท่ากันนะครับ อันนี้ใส่บอดี้ใส่แชสซีเดียวกับ Land Rover ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่แชสซีของตัวมันโดยเฉพาะเนี่ย เอาไปใส่ Land Rover ก็จะต้องมีตัว กันชนหน้าหลังแล้วก็บันไดข้างต่างหากนะครับ เป็นชุดเสริมสำหรับที่จะใส่ตัวบอดี้ของตัว เอฟ เจ เนี่ย เข้าไปกับแชสซีของ ดี เก้าสิบ ของ Land Rover นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นซื้อชุดของเขาเลยเนี่ย มันก็จะมี บันไดแล้วก็มี กันชนหน้าหลังมาให้นะครับ อันนี้ก็ ดูแล้วก็ความยาวเท่าๆกัน Land Rover นะครับ ความยาวเท่ากัน ฐานล้อเท่ากันนะครับ แต่ว่าความความกว้างเนี่ย ความกว้างเนี่ย นี่มันดูแบบว่ากว้างกว่าเยอะนะครับ เดี๋ยวดูความกว้าง ความกว้างของ เอฟ เจ เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวนี้ก็กว้าง บอดี้มันกว้าง สองหนึ่งแปด นะครับ ถ้าเป็นของ Land Rover กว้างแค่ สองศูนย์หก นะครับ ความสูงก็ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะครับ อันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม อันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับ ก็อันนี้แบบดูแบบมิติแบบว่าจะใหญ่กว่านะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นตัวที่เปิดประตูไม่ได้นะครับ เปิดไม่ได้เลยสักบานหนึ่งนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะถอดหลังคาออกนะครับ แล้วก็ทำ แล้วมันก็จะมีโลบาร์นะครับ มันก็จะเป็นแบบว่านั่งแบบนี้ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกชุด ชุด อันนี้ที่เขาให้มาก็อันนี้เป็นชุดหลังคานะครับ ชุดหลังคาเป็นแบบนี้ อืม แบบแบบนี้ เขาเป็นรถ เป็นรถคลาสสิกนะครับ Toyota เอฟ เจ นะครับ มันก็จะเป็นออกแบบแบบเป็นใหญ่ๆเหลี่ยมๆนะครับ ตามสไตล์อเมริกันนะฮะ นี่ก็จะเป็นชุดกระจกภายในและนี่ก็เป็นตัว ตัว พื้นของห้องโดยสารนะครับ อันนี้ พื้นให้ห้องโดยสาร ก็ลึกเขาทำมาแบบโดยเฉพาะเลยนะครับ มันก็จะวางได้เป๊ะเลย มีจุดยึดน็อตเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ จากพื้นห้องโดยสาร เราก็จะไปกันที่ กระจกนะครับ ตัวกระจก เดี๋ยวต้องใส่ถุงไว้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวลืมนะครับ พวกชุดกระจกนะครับ ชุดกระจก อันนี้ชุดกระจกของเขา ก็จะเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับ กระจกหน้ากระจก ข้างเนี่ย มันก็จะมาเป็นเซตเลย เวลายึดก็ยึดตามรูตามคู่มือได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นเป็นพลาสติกนะครับ น่าจะเป็นเล็กซานนะ ก็ใสนะใสแจ๋วนะ แต่ว่าอันนี้มันจะมีคราบๆหน่อย เดี๋ยวเราต้องไป เวลาประกอบก็ไปเช็ดออกได้นะครับ ตรงข้างบนเนี่ยก็เป็นซันรูฟนะ ก็ไม่ได้เป็นซันรูฟ คือมันไม่มี ไม่มีเพราะว่ามันก็ก็จะมี หลังคาครอบอยู่นะครับ แล้วก็ลดน้ำหนักไป นี่ก็ตัว body เป็นแบบนี้นะฮะ จาก body อันนี้ก็ เป็นชุด เบาะนะครับ เบาะในห้องโดยสารนะครับ สีดำ แล้วก็มี แผงคอนโซลนะครับ แผงประตูให้ อันนี้ก็เป็นพนักพิงนะครับ เป็นชิ้นมาอย่างนี้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นห่อนี้ก็จะเป็นพวกพวงมาลัยนะครับ เกียร์ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝน นะ อันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าไอ้ไม่ใช่กระจังแบบว่าชุดชุดไฟหน้านะครับ สีโครเมียมเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ให้นะครับ เอฟ เจ แล้วก็ตะแกรงนะครับมีมีตะแกรงหน้าด้วยก็คือเป็นเป็นลวดเนี่ยดำๆนะครับเอาไว้ใส่ตรงตะแกรงหน้าตรงนี้นะฮะตรงนี้ช่องเนี้ย แล้วก็มันตัดเอาเอง แล้วก็มีชุดฮาร์ดแวร์ก็คือพวกชุดน็อตที่ร้อยสำหรับ รถนี้นะครับ แล้วก็คู่มือนะฮะคู่มือของ อาร์ ซี โฟร์ ก็ ก็ประกอบตามคู่มือเขาได้เลยนะครับ CRUISER BODY นะครับ อันนี้ก็กล่องของเขา กล่อง อาร์ ซี โฟร์ มาก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับเขาจะ สีขาวๆนะครับใหญ่ๆ อย่างนี้ สำหรับคนที่ มีแชสซีแล้วก็ อยากเอาไปครอบนะครับก็ต้องพลิกก็ต้อง เอ่อย่นฐานหรือว่ายืดฐานล้อให้ให้เท่ากับตัวนี้นะครับ จริงๆถ้าเกิดว่าทำเป็นกระบะอย่างนี้ก็สวยนะ เพราะว่าเห็นของแวนแวนควิชก็มีแวนควิชก็มีเฉพาะหัวรุ่นใหม่นะครับ มีหัวก็เป็นรุ่นนี้แหละ แต่อันนั้นก็เป็น body อ่อนนะครับ นี่เป็น body แข็ง body แข็งก็จะมีรายละเอียดเยอะนะครับเพราะว่า มันจะมีพวกชุดภายในด้วยนะครับสามารถที่จะเอาคนใส่เข้าไปด้วยนะฮะ ก็ ใครสนใจก็ ไปดูเว็บในเว็บต่อได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัด ตัววิดีโอเนี่ยก็เดี๋ยวก็จะลง YouTube แล้วก็เดี๋ยวจะตัด เอารูปภาพในเว็บ อาร์ ซี โฟร์ เข้าไปสลับใส่ให้ดูให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับก็ ประมาณนี้ สวยดี ตัวพร้อมเล่นก็มีนะครับตัวพร้อมเล่นก็ราคาประมาณ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ ก็จะเป็น body สีแดงนะครับหลังคาสีขาว กำลังมานะครับตอนนี้กำลังมา ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม ชม ตัว body เอฟ เจ นะครับตัว เอฟ เจ CRUISER BODY นะครับ ของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับตัวนี้เราก็จะไป เอ่อเอาลงใน YouTube นะครับแล้วก็ก๊อปลิงก์จาก YouTube ไปแปะไว้ในเว็บไซต์นะครับแล้วก็ ไปแปะไว้ใน Facebook ด้วยนะครับ ชื่อ แล้วก็มี Instagram ด้วยคือทั้งสี่อันก็จะมีเว็บไซต์ Instagram Facebook เว็บแล้วก็ YouTube สี่อันเนี่ยชื่อว่า อาร์ ซี Scale Thailand นะครับชื่อเดียวกันเลยนะครับก็ไป search ดูได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่มาติดตามนะครับ สวัสดีครับ